หมดไปเท่าไหร่แล้วกับคำว่าของมันต้องมี เราลองมาสำรวจกันซิว่าตะกร้าช้อปปิ้งของแต่ละคนเนี่ยมีของค้างกันอยู่ทั้งหมดกี่ชิ้น
สิบเก้า ชิ้นครับ
สิบเอ็ด ชิ้นครับ
ห้าสิบสอง ชิ้นครับ
เจ็ดสิบเลยค่ะ ประมาณร้อยหนึ่งเลยค่ะ
แบบเต็มตลอดเลยค่ะเก้าสิบเก้าบวก
เก้าสิบเก้าบวก เก้าสิบเก้าบวกเหมือนกัน
โอ้ของหนูมันขึ้น สองร้อยห้าสิบสี่ ค่ะ
สองร้อย กว่าเลยค่ะ
สองร้อย กว่าค่ะ
โอ้โห ตัวเลขพุ่งกันสุดๆเลยนะครับเนี่ย แล้วของเคที่ล่ะ กดตะกร้าค้างไว้ที่เท่าไหร่
ก็ถ้าแข่งว่าของในตะกร้าเนี่ยใครมีมากกว่ากันเคที่บอกเลยนะคะว่าเคที่อ่ะสูสีมากๆเลยค่ะ สู้ได้แน่นอน
โถเคที่มันใช่เรื่องที่จะแข่งไหมเนี่ย คือแล้วไอ้ของที่เคที่ซื้อมาเนี่ยได้ใช้ครบทุกชิ้นหรือเปล่า ของที่สั่งๆมาเนี่ยได้แยกดูไหมว่าแบบของชิ้นไหนเนี่ยที่จำเป็นต้องใช้จริงๆ หรือว่าซื้อมาเพราะแค่อยากได้
โหพี่เวลาซื้อของอ่ะเราก็ไม่ได้มานั่งแยกหรอกค่ะว่าแบบเราซื้ออะไรบ้างอะไรอย่างนี้ แต่ก็ เออเอาจริงๆนะมันก็มีหลายชิ้นอยู่นะคะที่เคที่ซื้อมาแล้วก็ลืมใช้บ้างลืมแกะกล่องบ้างใช้แป๊บเดียวแล้วก็ทำหายหรือว่าทิ้งไปเลยก็มีโอ้โหพี่แล้วขอบ่นให้ฟังหน่อยนะมันมีบางครั้งอะวันที่แบบเคที่ซื้อของใช่ปะเคที่อยากเผลอซื้อซ้ำสองสามรอบก็มีนะคะเพราะว่าลืมแกะกล่องนั่นเองค่ะแต่ก็ไม่บ่อยหรอกนะคะดักไว้ก่อนเดี๋ยวจะบ่นเพิ่มอีก
โอ้โหรู้ทันอีก แต่ก็นั่นไงเราเลยต้องจัดลำดับความสำคัญ ซึ่งไม่ใช่แค่จัดของในตะกร้าอย่างเดียวนะ แต่ต้องจัดระเบียบความคิดแล้วก็จัดเงินในกระเป๋าของเราด้วย และรู้ไหมครับว่าปัญหานี้ไม่ได้เกิดกับแค่น้องๆ หรือว่าน้องเคที่เท่านั้นนะ จริงๆเนี่ยปัญหาแบบเนี้ยผู้ใหญ่หลายๆคนก็เจอแบบนี้เหมือนกัน ซื้อของมาเต็มบ้านไม่รู้อะไรเนี่ยที่จำเป็นต้องใช้หรือว่าแค่อยากได้ สุดท้ายก็เสียเงินไปกับของที่ไม่ได้ใช้จริงๆ แล้วก็ไม่รู้ว่าเงินเนี่ยหายไปไหนอีก
โหเคที่ได้ยินอย่างเงี้ยก็รู้สึกสบายใจขึ้นมาทันทีเลยค่ะพี่ต้าว่าเราอ่ะไม่ใช่คนเดียวที่เป็นอย่างนี้อยู่ ว่าแต่ว่า ไอ้ลำดับความสำคัญที่พี่ต้าพูดถึงนี่มันทำยังไงเหรอคะเนี่ย
และนี่คือเกม Check Out เกมที่จำลองบรรยากาศพนักงานออฟฟิศในร้านสะดวกซื้อในช่วงเวลาเร่งด่วนเพื่อซื้อของ ใครจ่ายก่อนมีโอกาสได้โปรโมชั่นสุดคุ้มก่อน โดยผู้เล่นทุกคนจะได้รับลูกเต๋าคนละหนึ่งเซต เซตละห้าลูก แต่ละเซตมีสีที่แตกต่างกัน แทนผู้เล่นแต่ละคน เมื่อเริ่มเกม ผู้เล่นทุกคนจะต้องพยายามทอยลูกเต๋าของตัวเอง ให้ตรงกับจำนวนหน้าลูกเต๋าที่ปรากฏบนการ์ดสินค้าที่ต้องการซื้อ ภายในรอบการทอยนั้นๆ เท่านั้น แล้วนำลูกเต๋าที่ได้ไปวางบนตำแหน่งการ์ดตามที่ระบุ เพื่อจับจองสินค้าชิ้นนั้น โดยสินค้าแต่ละชิ้นจะมีแต้มที่แตกต่างกัน ใครจองก่อนมีสิทธิ์ก่อน ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆ จนกว่าผู้เล่นจะพอใจกับจำนวนสินค้าที่ได้ แล้วนำลูกเต๋าที่เหลือวางในช่องเช็คเอาท์เพื่อจ่ายเงิน คนที่เช็คเอาท์ก่อนจะได้รับสิทธิพิเศษในการใช้เต๋าที่เหลือเพื่อซื้อสินค้าโปรโมชั่นจำนวนจำกัด โดยเราจะมีการดัดแปลงกติกาเพิ่มเติมนิดหน่อยก็คือ แต่ละคนจะได้รับการ์ด Secret Mission คนละหนึ่งใบ ถ้าทำสำเร็จรับแต้มพิเศษ ยี่สิบ แต้ม แต่ถ้าทำไม่สำเร็จจะถูกลบ สิบ แต้มจากคะแนนรวม ไม่มี coin ไม่มีรอบพิเศษ ไม่มีคะแนนการจับเซตอาหาร จบ ห้ารอบใครที่มีแต้มรวมมากที่สุดเป็นผู้ชนะ โอเค งั้นเดี๋ยวเรามาเลือก Secret Mission กันก่อนดีกว่าเนาะ ให้ทุกคนเลือก mission ที่ตัวเองต้องเอาไปทำเลือกเลยเลือกเลย
อุ้ยได้เลยค่ะมา
เป็นถ้าเกิดทำสำเร็จก็จะได้สิ่งที่ดีนะฮะ
การ secret ที่ได้นะคะก็จะมีอันแรกเลยนะคะก็จะมี food ค่ะหนึ่งอย่าง แล้วก็มี drink หนึ่งอย่างค่ะ แล้วก็มี snack ค่ะสามอย่างค่ะ
จะเก็บอันที่เยอะที่สุดก่อนค่ะ แล้วค่อยอันอื่นๆมันน้อยที่สุดก็ค่อยๆเรียงเก็บลงมา
ได้เป็น food หนึ่งแล้วก็ drink สี่ค่ะ ตอนแรกนะครับพยายามโฟกัสกับ mission เพราะว่าอย่างน้อยเนี่ยถ้าสมมุติว่าเรา ได้แต้มน้อยเนาะอย่างน้อยก็จะมีถ้าเราทำ mission สำเร็จก็จะได้ประมาณ ยี่สิบ แต้ม ถือว่าไว้ฉุกเฉินครับ ก็เลยเลือกที่จะทำ mission ให้สำเร็จก่อนครับ
คิดได้ food หนึ่งอันค่ะ drink สองอันแล้วก็ snack สองค่ะแผนของคิตตี้นะคะก็คือทำยังไงก็ได้ให้แต้มมันเยอะที่สุดในราคาที่แบบว่าใช้ลูกเต๋าแบบน้อยที่สุดค่ะหรือว่าอันไหนก็ได้ที่มันแบบว่าง่ายที่สุดนั่นเองแบบว่าทอยมาปุ๊บเจอปุ๊บรีบวางเลยค่ะ
งั้นเรามาเริ่มเกมกันเลยดีกว่า เกมสตาร์โต ตาไวก็คือได้ไปเลย
ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ
ใครจะ check out ก่อนไหมฮะ
Check out ค่ะ
เอา ค่ะ
check out วางเลย check out วางเลยอ่ะใคร check out เคที่ได้ check out ก่อนเนาะ
ได้เลยค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ ขอซื้ออันนี้เลยค่ะ Steam Bun
สองเต๋าอืมซาลาเปา
แล้วในเมื่อเคที่มี snack เคที่ก็ได้นี้ฟรีเลยค่ะเป็นไงล่ะ
โอเครับไปเลยฮะ
นี
กิน่ ให้หนำใจเอาของเคที่ไปด้วย
แล้วก็สองอันนี้อีก โอ้โห สุดยอด
อิ่มเลยมื้อนี้
แน่นอน
อ่ะคนถัดมาน้องทิม
พิมพ์ขอเลือกเป็นซื้ออันนี้ค่ะ เป็นไอศครีมค่ะ
อืม
แล้วก็สองอันนี้อีก
นี่ ใช่ ครบเลยของ
ส่วนน้องปื้มก็คือของหมด shelf แล้วฮะซื้อไม่ทันครับผมเอาไว้ตาหน้าแล้วกันฮะโอเคเข้าสู่ตาที่สองวางของแป๊บ
โอ้โห โอ้ย
restock
restocking แล้วอะโห
น่ากินทุกอันเลยค่ะอุ๊ยห้าดาวเยอะ
ของสุขภาพดีกันทั้งนั้นให้ตายสิ
ใช
มาก
่
โอเคตาที่สองเริ่มในสาม สองหนึ่งเริ่ม
มา
เช็คเลย
ปึ๊บ
อ่าน้องพิมพ์ได้แล้วอันแรก
หุย เร็วกันมากอะ
ถ้าไม่มีทอยใหม่ถ้าไม่มีทอยใหม่
หุย โอ้ย
เกมนี้เน้นความเร็วเกมนี้เน้นความเร็วนี่น้องปื้มได้แล้ว
รีบนะเราอะ
มีใครจะ check out ก่อนไหมฮะยังไม่มีใคร check out เลย
นี่ปึ๊บ
check out บ้าง
เช็คเอาค่ะ
check out บ้างโอเคน้องพี่ check out คนแรกค่ะคนที่สองได้แล้ว อ่ะ
Check out สุดท้ายไป
บังคับโอเค
โอ้โหเร็วกันจังเลยอะ
โอเคน้องพิมพ์ได้ check out คนแรกดังนั้นได้ซื้อของโปรโมชั่นก่อน
อืม มีคุกกี้ งั้นพิมพ์ซื้ออันนี้ค่ะ
โอเค
ได้ snack ฟรีๆปะ
สองเต๋า
เครื่องดื่ม
อุ้ย
ปึ๊บไปแล้วนะคะทุกคน
เครื่องดื่มเกลือแร่ต่อไปน้องปื้มใช่ปะ
ใช่ครับ
โอเคมีบาทเดียวซื้ออะไรได้มั่ง
งั้นก็คงซื้อได้แค่ไอศครีมแล้วกัน
งั้นรับไปเลยครับผม
Perfect มากเลย
เฮ้ย
งั้น
perfect
พอดี
เคที่
สุดๆเฮ้ย
นี่เคที่ซื้อนี่เลย
โอ้โห
โอ้ยไอ้
ค่ะ เฮ้ย
โปรโมชั่นมันแพงกว่า
ทุกคน
แต้มมันเยอะกว่า
<laughs> เก่งมากอะแบบ
ของบนเชลฟ์เลยวะ
มัน perfect เนาะตอนนี้มันแบบ
โอเค
ทุกอย่างลงตัว
อ่ะรับไปฮะ
อยากกินพิซซ่าจังเลย
เธอที่สามแล้วไงสามสองหนึ่งทอย ถ้าไม่ได้ทอยใหม่ถ้าไม่ได้ทอยใหม่
Check out ค่ะ
โอเค
เช็คเอาค่ะ
เคที่ check out โอเค
อึบอึบ
อ่ะปื้มคนสุดท้ายเนาะ
อึบ
มา
มาไหนดูซิเราจะซื้ออะไรได้บ้างเนี่ย
อืม
มีสองอัน
เป็นสายมือเร็วนะเนี่ย
อืม
จะเรียกเป็น slack
โอเคเคที่มี snack นะคะเพราะฉะนั้นงั้นก็นั่นแหละหนึ่งปุ๊บแล้วก็อีกอันหนึ่งเคที่เอาสองอันเลยแล้วกันค่ะ
อ่ะจ่ายหนึ่ง โอ้โห
ครีม
นี่เป็นไง
โอ้โหมันได้ไม่หมดเชลฟ์เลยอะ
นั่นสินะ
เร็วมากอ่ะสามลูกอันนี้ขอเหมาไปแล้วกันนะคะ
เฮ้ยแต่ได้เยอะนะแพงนะอันนี้
ใช่ค่ะ ขออนุญาตทิปไปแล้วนะคะคุณปื้มค่ะ
โอเคไม่เป็นไรครับ
เอาเอา
ไว้ตายนะ
ไว้ตาหน้าช้า
ถูกต้อง ไม่มีใครเอา chicken salad เลยเหรอ
มันทอยไม่ทัน
โอเคตาที่สี่เริ่มในสามสองหนึ่งทอย
ไป
เร็วเลยฮะ เอาอันง่ายเอาง่ายๆก่อนเลย
อุ้ยเร็วกันจังเลยอ่ะ
มีเต่านี้ด้วย
เช็คเอาท์ค่ะ
โอเค
เช็คเอาท์ครับ
โอเค
ว้ายแย่จังเราช้าสุดเลยเนี่ย
โอเค
มา
ก็เป็นของน้องพิมพ์ก่อนแล้วกัน ถ้าเกิดมีน้ำโดนัทจะได้ฟรีเลย
ซึ่งพิมพ์ไม่มีน้ำค่ะ
มีน้ำปะ
พิมพ์มีขนมสองอันเลย
ตานี้คนมีน้ำนี่โชคดี
กินแต่ของหวาน เดี๋ยวหนูซื้อขนมไปเติมเพิ่มอีกนิดหน่อย
โอเค
มาต่อไปปื้ม
โอเคต่อไป
อันนี้เป็น drink ถ้ามีน้ำอันนี้ใช่น้ำ
มีน้ำปะ ใช่ก็ได้ฟรีจริงๆไม่ต้องจ่ายตังค์ด้วยซ้ำ
อ่างานปื้มไม่ต้องจ่ายตังค์งั้นเอาไปเลยครับสอง
เอาไปเลยฮะสองอัน
สองอันเลยเหรอเนี่ย
สองอันเลย
หมดเชลครับ
ฉันท้อจริงๆเลย
อ่ะก็อย่าลืมนะ เพราะว่าทุกคนน่ะมี Secret Mission ซึ่งไอ้ตัวเนี้ยคำถามข้อสุดท้ายยังบวก ยี่สิบ คะแนนเนาะ
ขอบคุณนะคะที่เตือนเพราะหนูลืมไปแล้วพี่
ใช่ได้ได้อ่านวะเนี่ยที่ได้เอาไปเนี่ยได้อ่านหรือเปล่าโอเค ตาที่ห้าตาสุดท้ายฮะ
อุ้ยตอนสุดท้ายแล้วเหรอเนี่ย
ใช่แล้ว
เร็วมากเลยค่ะ
จริง
ภารกิจเสร็จแล้วยังแต่ละคน
นั่นสิคะพี่เป็นคำถามที่ดีมาก
ไม่บอก
บอกหรอก
โอเค ทุกคนหยิบเต๋าขึ้นมา รอบสุดท้าย เริ่มในสาม สอง หนึ่งทอย
เฮ้ยเร็วมาก
โอเค
ไป อึ๊บ
รีบแล้วฮะ รีบแล้วฮะ
เช็คเอาท์ครับ
เอาเลย
เช็คเอาท์ค่ะ
โอเค
เร็วกันจังเลยอ่ะ
อ่ะ ไปที่น้องปื้มก่อน
งั้นอันนี้แล้วกันครับ
อ่ะ เอาเลย รับไปเลยครับผม
อุ้ย
น้ำขวด ราเมงครับ
ของพิมพ์ พิมพ์มีนมค่ะ พิมพ์ได้ฟรีอันนี้
โอเค รับไปเลย
ใช่ไหม
ดีจังเลยอ่ะ
กินคู่กับนมแล้วมันอร่อยอ่ะดิ
ฮึ
โอ้แล้วอันเนี้ย
แล้วมี snack ไหม
จะจ่ายปะ
จ่ายค่ะ
โอเค
นั่นไง
ไม่เหลือครับ
ไม่เหลือเลยเหรอเนี่ยสงสัยเราช้าไปอีกแล้วอ่ะ
มาช้า
ส่วนของเคที่ก็คือไม่มีนะคะก็ไม่เป็นไรได้แค่นี้ก็ดีเหลือเกิน
โอเคครับผม
อุปสรรคของเคที่เลยนะคะก็คือโดนตัดหน้าค่ะคือคนอื่นเขาแบบ check out เร็วมากค่ะระหว่างที่เคที่แบบว่าพยายามแบบดูซิว่าแบบเฮ้ยจะทันหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ในช่วงตอนแรกๆเนาะอาจจะมีแบบว่าตาลายบ้างอะไรนิดหน่อยเนาะอาจจะงงๆแล้วก็มัวแต่โฟกัส mission ก็เลยอาจจะได้ซื้อของมาได้ไม่เยอะตามที่ตั้งใจไว้ด้วยครับ
ก็เป็นไปตามแผนค่ะ ถึงจะมีชะงักไปบ้างในบางทีที่แบบเผลอไปสนใจอย่างอื่นหรืออะไรเงี้ยค่ะ แต่ก็สามารถกลับมาทำภารกิจสำเร็จได้ดีค่ะ
โอเค งั้นเดี๋ยวเรามานับคะแนนกันดีกว่า อ่ะ เริ่มจากของน้องพิมพ์แล้วกัน
ได้ห้าสิบห้าค่ะ
อ่ะฮะของเคที่
อุ้ย ของหนูเป็นหกสิบแปดค่ะ
ห
โอ้โห นำโด่ง
ูเยอะมาก
ของน้องปื้มครับเป็นห้าสิบเอ็ดครับ
ของเคที่นำโด่งก็จริงเนาะ แล้วก็ของพิมพ์กับของน้องปื้มเนี่ยใกล้เคียงกัน แต่ว่าจริงๆเรายังมี Secret Mission อยู่ ตัวที่จะสามารถมาพลิกคะแนนเนาะ ถ้าเกิดใครที่ทำสำเร็จเนี่ยจะได้ ยี่สิบ คะแนน ทำไม่สำเร็จติดลบสิบ
อ
อุ้ยื
ม มีเกณฑ์จะพลิกแพลงค่ะ
นั่นสินะ
โอเค งั้นตอนนี้ใครทำสำเร็จไม่สำเร็จบ้าง เอาของอ่ะน้องพิมพ์ก่อน
นี่ค่ะ พิมพ์ต้อง food หนึ่งอัน drink หนึ่งอัน
พุทหนึ่ง
แล้วก็ snack สามอันค่ะ เท่ากับว่าพิมพ์ทำสำเร็จ
อืมสำเร็จปะ
เย
ค่ะ
บว้กยี่สิบคะแนน
ขอบคุณค่ะ
ส่วนของเคที่นะคะก็
ต่อเลย
food หนึ่งอัน drink สองอันแล้วก็ snack สองค่ะก็
แปดสิบแปด
แปดสิบแปดค่ะ
หุยเยอะมาก
โอเคอ่ะ ของน้องปื้ม
ของน้องปื้มนะครับเป็น food หนึ่งอันแล้วก็ drink สี่ครับก็ถือว่า
โอเค
mission สำเร็จค่ะ
ดีม
อ่ะบวกอีกยี่สิบคะ
อ๋อ
าก
แนนฮะ
เก่งมากเลยค่ะ
ดังนั้นในวันนี้ก็คือน้องเคที่ชนะครับผม
เย้ สายช็อป จะเล่นตาแรกนะคะ เคที่ก็ดูการ์ดก่อนเลยค่ะว่าเคที่ต้องการอะไร เอาวันที่มันสำคัญที่สุดก่อนนั่นแหละค่ะ ก็คือ ยี่สิบ แต้ม อาจารย์เคที่ก็มุ่งดูเลยค่ะว่าเอ้ยสีไหนที่มันเป็นอันที่ตอบโจทย์กับเรา แล้วก็โฟกัสกับสิ่งที่เราแบบจำเป็นต้องใช้ก่อนค่ะ คือแบบว่าพอเคที่โฟกัสตามแผนของตัวเองหนึ่งคือเคที่ไวสองคือเราสายช็อปอยู่แล้วแหละสามก็คือสิ่งที่เราแบบคำนวณมาหรือว่าตัวเลขที่เราแบบว่าตั้งใจมุ่งมั่นหรือว่าโฟกัสเนี่ยคือมันเอาทันค่ะ
ในเกมนี้ที่ทุกคนได้รับ Secret Mission กันไปตั้งแต่ก่อนเริ่มเกม และได้รู้ว่า Secret Mission นี้มีคะแนนที่สูงถึง ยี่สิบ แต้ม และถ้าทำไม่สำเร็จจะทำให้ติดลบ สิบ แต้มนั้นทำให้ Secret Mission นั้นมีบทบาทอย่างมาก ที่จะพลิกเกมให้ใครสามารถแพ้หรือชนะก็ได้ ทุกคนจึงยึดเป้าหมายที่เหมือนเป็น need ในเกมนี้กันได้ดีมากตลอดเกม ด้วยการสะสมการ์ดตาม Secret Mission กันก่อน ซึ่งทำให้ทุกคนทำ Secret Mission และได้คะแนนพิเศษมาได้สำเร็จ จากการโฟกัสกับเป้าหมายหลังจากนั้นจึงค่อยสะสมการ์ดอื่นเพื่อเก็บคะแนนเพิ่มเติม แต่ด้วยจังหวะและดวงของหน้าลูกเต๋าที่ออก จึงทำให้เคที่ได้คะแนนแซงคนอื่น และชนะในเกมนี้ไปได้นั่นเอง ซึ่งในชีวิตจริงๆ แล้วเราอยู่กับการตัดสินใจว่าอะไรเนี่ยที่สำคัญมากน้อย หรืออะไรต้องทำก่อนหลังอยู่ตลอดเวลา โดยที่เราไม่รู้ตัว อย่างเวลาตื่นนอนที่เราจะเลือกกดปุ่ม snooze หรือจะลุกออกจากเตียงทันทีแลกกับโอกาสที่ไปทำงานสาย หรือเวลาที่อาจจะเร่งรีบมากขึ้น หรือเวลาเราเลือกที่จะตอบแชทเพื่อนทันที หรือจะปล่อยไว้แล้วค่อยตอบทีหลังนั่นก็คือการเลือกระหว่างการให้ความสำคัญกับความรู้สึกของเพื่อน หรือการทำกิจกรรมที่อยู่ตรงหน้าให้เสร็จก่อนมากกว่า ซึ่งอาจจะเกิดขึ้นโดยที่เราไม่รู้ตัว แต่พอเป็นเรื่องการใช้จ่ายที่เรารู้ว่ากำลังจะจ่าย มีเวลาให้คิดแต่ดันไม่คิดซะอย่างนั้นอ่ะจริงไม่จริง ก็เราดันไปแพ้ใจให้กับสิ่งเย้ายวน อยากรวยก็อยากรวย แต่แหมของมันก็ต้องมีซื้อตอนนี้เนี่ย happy ทันทีซะด้วย ก็เลยเกิดปัญหาที่ว่าเงินเก็บไม่มี บางทีก็เดือดร้อนเพราะมีเงินไม่พอที่จะเอาไปจ่ายพวกค่าใช้จ่ายจำเป็น ซึ่งปัญหานี้สามารถแก้ได้ด้วยการจัดลำดับความสำคัญ คิดทบทวนก่อนซื้อว่าสิ่งไหนเนี่ยที่จำเป็น สิ่งไหนเนี่ยแค่เป็นสิ่งที่ต้องการ ไม่มีก็ไม่เป็นไร อ่ะทีนี้หลายคนเนี่ยก็คงจะเริ่มคิดแล้วว่าเราจะแยกยังไง สิ่งนี้เรียกกันว่า need กับ want ครับผม need คือความต้องการหรือสิ่งที่จำเป็นต่อการดำรงชีวิต เช่น อาหาร น้ำดื่ม ที่พักอาศัย เสื้อผ้าพื้นฐาน ค่าเดินทาง ยารักษาโรค ส่วน want คือความอยากหรือสิ่งที่อยากได้แต่ไม่จำเป็น เช่น เสื้อผ้าแบรนด์เนม กาแฟร้านดัง เกมใหม่ ของตกแต่งห้อง ขนมที่ไม่ได้ให้สารอาหารที่มีประโยชน์ พอจะนึกภาพออกกันบ้างหรือยังครับ ซึ่งพี่ต้าเนี่ยมีเทคนิคการตั้งคำถาม ห้า ข้อที่เราต้องถามตัวเองก่อนที่จะซื้อ มีดังนี้ หนึ่ง ซื้อมาแล้วจะได้ใช้บ่อยแค่ไหน สอง มีของเดิมที่คล้ายๆกันไหม สาม ถ้าไม่มีจะเป็นไง สี่ เงินนี้เอาไปทำอะไรที่ดีกว่าได้บ้าง และ ห้า เดือนหน้าจะเสียดายเงินนี้ไหม แต่ในบางเหตุการณ์คิดแล้วคิดอีกมันก็ยังเป็นนี้ทั้งหมด ซึ่งพี่ต้าเนี่ยมีเทคนิคในการจัดการความคิด นั่นก็คือเทคนิค เอ บี ซี ที่จะช่วยให้เราเรียงลำดับความสำคัญได้ง่ายขึ้น โดยที่ A คือ absolutely need คือจำเป็นมากต้องซื้อก่อน เช่น ค่าใช้จ่ายพื้นฐาน หรือของที่เสียแล้วต้องเปลี่ยนทันที B หรือ buy later คือค่อนข้างสำคัญแต่ซื้อทีหลัง A ได้ เช่นของที่จะช่วยปรับปรุงคุณภาพชีวิต หรือของที่มีโปรโมชั่นดี และ C หรือ cancel desire คือไม่จำเป็นก็ไม่ต้องซื้อหรือรอไปก่อนได้ เช่นของที่อยากได้เฉยๆ ของที่ซื้อเพื่อความสนุก ทั้งหมดที่ว่ามานี้เพื่อให้เราสามารถแยกแยะระหว่าง need กับ want ได้ ซึ่งจะทำให้เราประหยัดเงินได้มากขึ้น ซื้อแต่ของที่จำเป็น ไม่มีของเหลือใช้ และมีเงินเหลือเอาไปเก็บหรือว่าลงทุนได้มากขึ้น ซึ่งการฝึกตัวนี้ต้องใช้เวลา แต่ถ้าเกิดทำได้เนี่ยมันจะกลายเป็นนิสัยที่ดี และสามารถให้การเงินมั่นคงได้ในระยะยาวครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ตอนนี้พวกเราก็อยู่ในรายการ Money Mindset นะครับ ซึ่งตอนนี้พวกเราก็ได้รับ mission มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
ตะลุยช้อปปิ้งตามเทรนด์รายการของที่ต้องมีที่ตลาดนัดจตุจักรค่ะ
ซึ่งเราก็จะไปกันในวันพรุ่งนี้นะครับ ตอนนี้พวกเราก็ดูไว้หลายอย่างนะครับ เป็นของที่เขาฮิตกัน หรือว่าเป็นของที่ส่วนตัวผมกับวาวอยากได้เองด้วย
เดี๋ยวเราก็จะมา list กันนะคะว่าของที่เราจะไปตามหาซื้อพรุ่งนี้มีอะไรบ้าง Let's go
ตอนนี้เราอยู่กันที่ตลาดนัดจตุจักรนะครับ โดยวันนี้พวกเราสองคนก็มี list รายการของที่พวกเราอยากจะซื้อไว้เรียบร้อยแล้ว อย่างแรกก็จะเป็นเสื้อยืด oversize ลายแบบอาจจะเป็นลายวินเทจอะไรอย่างนี้ อย่างที่สองก็จะเป็นกางเกงขายาว cargo อย่างต่อไปก็แดดร้อนมากครับ ช่วงนี้ต้องหาแว่นตากันแดดมาใส่ซะหน่อย ไม่งั้นตาแห้งเลย อย่างที่สี่ก็จะเป็นหมวกทรง bucket อันนี้อยากลองใส่เหมือนกันว่าผมใส่แล้วมันจะเข้าไหมเพราะผมไม่เคยใส่เลย
มาจตุจักรก็ต้องซื้ออะไรอ่ะ ก็ดูไว้ว่าจะมาซื้อพวกเสื้อเสื้อกางเกงนั่นแหละ ตุ๊กตาพวงกุญแจ แล้วหลังจากนั้นอ่ะ ของกิน
ของกิน แต่เนี่ยอย่างต่อไปที่เราจะไปทำเนี่ยจะไม่ใช่แบบซื้อของเลยนะ แต่เราจะถ่ายรูปแล้วก็จดราคาไว้ก่อน ยังไม่ซื้อเลยนะครับทุกคน
ถ้าแบบนี้เราใส่แล้วน่ารัก
น่ารักครับ
ตัวนี้เท่าไหร่ ตัวนี้สองห้าครับ
อ่ะไหนดูดิ จดไว้นะ
จดไหม
นี่สองร้อยห้าสิบโอ้โห จดไว้อย่างนี้เลย
ใช่จะได้ไม่ลืม
<laughs> เสื้อแขนยาวสี่ร้อยห้าสิบนะครับ
ห้าสิบ
ตอนนี้เราเจอร้านแว่นตาแล้วนะครับ นี่ข้างหลัง โอ้โห
โอ้ยเหมือนแมลงวันเลย
เป็นน่าจะเลือกเป็นอันนี้นะครับทุกคน ก็ถ่ายรูปไว้ เจอร้านหมวกแล้วทุกคน ตรงข้ามร้านแว่นเลย
ร้านแว่นอยู่ตรงนี้
<laughs> ร้านอะไรเนี่ย ร้านหมวกอยู่นี่ นี่หมวกแบบว่าหมวกเที่ยวเขาเลยอะ เฮ้ย
ใส่ไปไหน
ใส่ไปโรงเรียน อันนี้เท่าไหร่ครับ
ร้อยห้าสิบครับ
ร้อยห้าสิบ เดี๋ยวผมถ่ายรูปไปก่อน เดี๋ยวผมกลับมาซื้อนะครับ
เฮ้ยอันสีนี้น่ารัก
ทรงเดียวกันเหรอ
ใช่ทรงเดียวกัน
เก็บเรียบร้อยครับ ครับ สุดยอดครับ ถ้าไม่ตั้งใจไว้ว่าจะถ่ายรูปไว้ก่อน แล้วก็ค่อยกลับมาซื้อนะ น่าจะกระเป๋าฉีกอะ เจอปุ๊บซื้อ เจอปุ๊บซื้ออะ
อันไหนสวยสีไหนสวยกว่า
สีนี้
สีนี้เหรอ
ร้อยห้าสิบมันต้องมีลายเท่ๆบ้างสักอันหนึ่งอะไรแบบนี้อะไรแบบนี้นี่อะไรแบบนี้เออ เฟี้ยวนะเดี๋ยวถ่ายไว้ก่อนแล้วกัน ปั๊บสีนี้ดีกว่าเนี่ยสีสีเข้มๆดีกว่าใช่ นี่ครับกางเกงคาโก้ที่ต้องการสีนี้คมสีนี้คมสีนี้คมเลย จดราคาไว้แบบนี้ตลอดมันมีอาจจะมีข้อดีอยู่อย่างหนึ่งข้อดีมากๆเลยนะเดินหมดทั่วตลาดปุ๊บจดเรียบร้อยเหนื่อยกลับบ้าน
อืม เออใช่ไหม
สรุปไม่
ไม่ได้ซื้อก็
สรุปไม่สรุปไม่เสียตังค์ทั้งบาท
ก็ก็เป็นการประหยัดไปอีกแบบหนึ่ง
เป็นการประหยัดอีกแบบหนึ่ง ในที่สุดผมก็เจอเสื้อ รถที่ผมตามหามาตั้งแต่ต้นคลิป สองร้อยเก้าสิบนี่จดไว้นะครับทุกคนก็ที่สำคัญ
อืม
อย่าลืมปักหมุดร้านด้วย
ทำไม อ่ะ
เมื่อกี้นะครับเราสองคนก็ได้ทำการ เลือกของที่เราจะซื้อเสร็จเรียบร้อยแล้วแต่ทีนี้พวกผมสองคนอ่ะเพิ่งรู้ว่าทางทีมงานนะครับจริงๆแล้วเขามี budget ให้แค่คนละ หนึ่งพัน บาท แล้วทุกคนดูนะไอของที่ list ไปไม่ยะของที่แบบไปเดินซื้อกันมาแบบ หนึ่งพัน ยังไงยังไงก็ไม่พอเราก็เลยต้องเป็นนั่งแบบนั่งคิดนั่งวิเคราะห์กันว่าใน budget เอ็น หนึ่งพัน เนี้ยเราสามารถซื้ออะไรดีแล้วก็มีประโยชน์คุ้มค่าสามารถตัดอะไรของที่ไม่จำเป็นออกได้บ้างอย่างแรกจะเป็นเสื้อมันสวยมากมันเป็นแบบผ้าถักแต่มันราคา สี่ร้อยห้าสิบ ของต่อไปจะเป็นแว่นตากันแดดนะครับผมไม่มีแว่นตากันแดดอาจจะต้องซื้อหมวกหนึ่งร้อยห้าสิบเองเนี่ยจะซื้อนะ
ห้าสิบ
ของต่อไปอันนี้เป็นป้ายตกแต่งในห้องนะครับยังไม่จำเป็นกับผมขนาดนั้นนะครับก็เลยอาจจะยังไม่ได้ซื้อกางเกงคาโก้แปดร้อยห้าสิบผ้าดีสีอย่างสวยแต่
อืม ไม่เอาดีกว่า
แปดร้อยห้าสิบ นี้อันนี้โอ้อันนี้ของดีเลยเสื้อยืดรถแข่งราคาแค่สองร้อยเก้าสิบนะครับแล้วก็มันสวยมากๆหนึ่งร้อยห้าสิบบวก สองร้อยเก้าสิบทีนี้เราก็ต้องมาตัดสินใจว่าถ้าเราซื้อเสื้อกันหนาวเนี่ย
อืม
ก็ไม่สามารถซื้อแว่นได้แล้วถูกป่ะ
ใช่
ไอ้แว่นอันเนี้ยผมใส่ไม่บ่อยหรอกเพราะว่าผมไม่ค่อยออกมากลางแจ้งเท่าไหร่ของชิ้นสุดท้ายที่ผมจะเลือกในงบ หนึ่งพัน ก็เป็นเสื้อกันหนาวตัวนี้นะครับสี่ร้อยห้าสิบเพราะว่ามันสามารถใส่ไปไหนก็ได้ใส่ไปโรงเรียนก็ได้
แปดร้อยเก้าสิบ
แปดร้อยเก้าสิบไม่เกินงบนะครับจำนวนมันอาจจะน้อยอาจจะแค่สามชิ้นแต่มันเป็นสิ่งของที่ผมส่วนตัวผมคิดว่า ผมได้ใช้จริงๆครับ
อันนี้อันแรกตุ๊กตาพวงกุญแจถักร้อยห้าสิบแล้วก็อันนี้ สองร้อย เออ ยังไม่เอาดีกว่า
ไม่จำเป็นไม่จำเป็นถักเองได้เนาะ
ใช่หมวกเหมือนกันหมวกของน้องเลยอ่าแต่ว่า
ร้านเดียวกันด้วย
ร้านเดียวกันด้วยแต่ว่าคนละสีก็เลยแบบว่าเอาหมวกดีกว่ากางเกงอันนี้สามร้อยเก้าสิบแต่ว่าที่บ้านก็ก็มีอยู่แล้วอ่ะก็เลยแบบว่าสามร้อยเก้าสิบยังไม่จำเป็นก็ยังไม่เอาดีกว่าแว่นสามร้อยห้าสิบอันนี้อยากได้เป็นอ c เซสซอรี่
เฮ้ยเขาใส่แว่นแล้วขึ้นมากนะจริงๆอ่ะเออ
ใช่เครื่องประดับ จริงเหรอ มีคนชมอย่างนี้เราเอาอันนี้ดีกว่าเราแว่นอ่ะบวกไปอีกสามร้อยห้าสิบ
เหลืออีกห้าร้อยบาท
เหลืองบอีกห้าร้อยชิ้นสุดท้ายเอาชิ้นนี้
มันจะตัดสินใจมาแล้ว
สองร้อยหกสิบ
เอาเหลือสองร้อยสี่สิบ
เฮ้ย
เยอะกว่าผมนะเนี่ย ผมเหลือ
จริงเหรอแกเหลือเท่าไหร่
เหลือร้อยร้อยสิบ เหลือร้อยสิบวาววาวเหลือสองสองร้อยสี่สิบเลย
เฮ้ย ป่ะเราไปซื้อของที่เราเลือกไว้เลย
ปะ
ใส่เลยเหรอ
เอารออะไรอ่ะ
เฮ้ยเขาเหอะเนี่ย
ไง เฟี้ยวไหม
โอ้แต่โชคดีมากเลยนะที่แบบว่าแชร์ location ไว้ถ้าเกิดไม่แชร์นะตาย
ไม่แชร์ยังไงก็หาไม่เจอ เฮ้ย พลอยใครอะทุกคน
ใคร
ใครอะไม่เคยเห็นเลยอะใครอะ
น่ารักไหม
น่ารักน่ารักน่ารักมาก
ต่อไป item สุดท้าย
ของโปรดที่สุด พี่ครับเอาเอาเอาตัวนี้
นี่ได้มาแล้ว
ตอนนี้ผมผมกับวาวทั้งสองคนก็ได้ซื้อของเสร็จเรียบร้อยแล้วครบทุกอย่าง
ใช่
ในงบ หนึ่งพัน บาท แล้วก็ไม่หมด หนึ่งพัน ไปด้วยมีเงินเก็บเหลืออีกด้วย
อืม ได้คนละสามชิ้นพอดีเลยใช่ไหมคนละสามชิ้นปะ
ใช่ไหมสามชิ้นใช่ไหม
ใช่
สามชิ้นเราไม่ได้เน้นจำนวนว่าต้องเป็นจำนวนเยอะแต่เน้นว่าของสิ่งเนี้ยเออมันได้ใช้จริงๆชัดเลยจากที่เราเดินเพียงแค่รอบเดียวเราเดินตรงไหนเราซื้อได้เลยแล้วเราไม่ต้องเดินกลับไปอีกใช่ไหมแต่พอเป็นอย่างเงี้ย
ที่เราได้ใช้จริงๆอืม
เราก็เลยต้องเดินกลับไปรอบที่สอง
อืม
ซึ่งมันมันเหนื่อยมันล้าขามากๆครับตอนนี้แบบเราทั้งสองคนปวดปวดขามากๆ
แต่ว่ามันก็มีประโยชน์นะคือถ้าเกิดว่าเราเดินแล้วเราก็ซื้อเลยแล้วก็เสียเงินเยอะนะใช่
ก็ไม่จบไม่สิ้นนะ
ในชีวิตจริงอ่ะเราก็ต้องคิดก่อนใช่ไหมว่าคือถ้าเกิดเราจะซื้ออะไรอ่ะต้องซื้อของที่มันจำเป็นแล้วมันมีประโยชน์กับเราจริงๆไม่ใช่แบบว่าซื้อของที่แบบว่าไม่จำเป็นขนาดนั้น
อืม ใช่ครับ สำหรับวันนี้พวกเราสองคนผมน็อต แล้วก็วาวนะครับก็ต้องขอลาทุกคนไปเพียงเท่านี้นะครับ
ค่ะ ขอบคุณพี่ๆทีมงานที่ชวนพวกเรามาเล่น mission นี้นะคะ
สนุกมากๆเลยครับแล้วก็มีประโยชน์ต่อชีวิตประจำวันด้วยครับเดี๋ยวพวกเราสองคนจะ นำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันแน่นอนครับผม
ก็
สำหรับวันนี้
บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายครับ
มาค่ะ วันนี้เคที่ก็จะมาแชร์ trick การประหยัดเงินแบบใหม่แบบสับแบบล่าสุดที่เคที่เพิ่งใช้สดๆร้อนๆมาเลยค่ะ ซึ่งขอบอกเลยนะคะ ว่ามัน work ดีมาก นั่นก็คือการ ไม่ซื้อทันที ไม่ต้องมีบ้างก็ได้ ซึ่งเดี๋ยวนี้ก็มีวิธีการช้อปปิ้งทั้งแบบออนไลน์แล้วก็หน้าร้านใช่ปะแล้วขาช็อปอย่างเราอ่ะคือไม่เป็นอุปสรรคแน่นอนค่ะ จะช็อปแบบไหนก็ได้หมดอ่ะสะดวกสบายมากเลย แต่เคที่มีวิธีการรับมือกับขาช็อปทั้งสองรูปแบบแล้วค่ะ อย่างแรกเลยนะ เวลาที่เราแบบ offline shopping ตามร้านหรือว่าตามห้างเนี่ยให้เราถ่ายรูปของที่เราอยากได้ไว้ก่อน แล้วรอหนึ่งอาทิตย์ หรือใครจะรอนานกว่านี้เคที่ก็ไม่ติดค่ะ เคที่ว่าอยู่ที่ว่าของชิ้นนั้นอะแพงแค่ไหนด้วย แล้วเราก็ถ่ายไปเลยค่ะ ถ่ายจนมีรูปเป็นอัลบั้มทำเป็นแคตตาล็อก แล้วค่อยมาเลือกช็อปตามงบใน personal shopping catalog จากรูปที่เราถ่ายมาอีกที วิธีนี้เนี่ยจะช่วยให้เราเรียบเรียงความสำคัญได้แบบเนียนๆ ว่าอันไหนที่เราอยากจะซื้อจริง ๆ หรือว่าอันไหนที่มันสำคัญจริง ๆ โดยที่มันยังอยู่ในงบประมาณที่เราตั้งไว้นั่นเองค่ะ แถมบางอันที่เคที่ถ่ายรูปไว้นะทุกคนเคที่ยังงงอยู่เลยว่าแบบเอ๊ะ ฉันไปถ่ายมาตอนไหน หรือว่าทำไมฉันถึงอยากได้ชิ้นนั้นอะ อีกช่องทางหนึ่งเลยนะคะ ที่สุดแสนจะง่ายดายนั่นก็คือ online shopping ค่ะ ซึ่งขอบอกเลยนะคะว่ามันอะทำสายช็อปอย่างพวกเราอะกระเป๋าฉีกกันเป็นแถวๆเลยอะคือมันง่ายมาก ง่ายเกินแบบอยู่ที่ไหนทำอะไรจะนั่งจะนอนจะเข้าห้องน้ำมันก็ช็อปได้ตลอดเลยค่ะ ซึ่งเคที่เข้าใจทุกคนสุดๆ เคที่ก็เลยจะมาแนะนำทุกคนให้กดใส่ตะกร้าไปเลยค่ะ กดไปเลยเยอะๆ ให้มันได้ฟินเหมือนซื้อทุกสิ่งมาแล้วอะแต่อย่าเพิ่งจ่ายเงิน กดให้เยอะเข้าไว้ พอตอนจะจ่ายลองกด select all ค่ะ เราจะจ่ายไม่ไหวแล้วก็ถอดใจไปเองค่ะ <laughs> คือวิธีนี้จะบังคับให้เราเลือกซื้อบางอย่าง แล้วก็จ่ายในสิ่งที่สำคัญก่อนโดยอัตโนมัติค่ะ แล้วสำหรับของบางชิ้นนะคะ ที่เรายังไม่ได้ซื้อก็อาจจะมีราคาโปรโมชั่นพิเศษก็ได้ อย่างเช่นเคที่นะคะ เป็นคนที่ชอบไถดูเลยค่ะ ดูเปรียบเทียบราคาว่าอันไหนมันราคาถูกกว่ากันนั่นเองค่ะ ไถไปเลยค่ะ ไถจนตาเปียกตาฉ่ำจนสุดท้ายเหนื่อยไม่อยากได้ละ ยังไงทุกคนก็ลองเอา trick ที่เคที่แนะนำเนี่ยไปลองใช้ดูนะคะ แล้วก็อย่าลืมมาบอกกันด้วยนะ ว่ามัน work สำหรับทุกคนหรือเปล่า
วันนี้เราก็รู้แล้วว่าของมันต้องมีเนี่ยไม่ได้แปลว่าเราจำเป็นต้องมีมันจริงๆเสมอไป
จริงค่ะ แค่ฝึกแยกระหว่าง need กับ want ให้ออก อย่าง trick ห้าคำถามก่อนซื้อว่าไหนจำเป็น และอันไหนคุ้มค่าแค่ไหนค่ะ กับเทคนิค เอ บี ซี ที่ช่วยเรียบเรียงลำดับความสำคัญจากมากไปน้อยของพี่ต้า เคที่ชอบมากเลยค่ะ เพราะฉะนั้นเคที่จะนำไปปรับใช้ค่ะ
เอาเลยครับเคที่พี่ต้าสนับสนุนเต็มที่ยิ่งถ้าเกิดเคที่ใช้วิธีนี้บ่อยๆเมื่อไหร่เนี่ยในอนาคตอาจจะได้เห็นว่าของที่เราอาจจะอยากได้วันนี้เนี่ยต่อไปเนี่ยเราอาจจะไม่อยากได้แล้วก็ได้
อุ้ยพี่ต้ารู้ได้ยังไงคะเนี่ย เพิ่งเกิดเหตุการณ์นี้กับเคที่เลยค่ะ Inception สุดๆอะ
แปลว่ามาถูกทางแล้วครับทีนี้ก็ช่วยให้เราเป็นสายเปย์ที่มีสติแล้วก็มีเงินในกระเป๋ามากขึ้นได้แล้ว
ใช่ค่ะ แต่ถึงแม้ว่าบางครั้งอะเคที่จะแพ้ใจของตัวเอง แต่เคที่ก็จะแพ้ใจอย่างมีสติค่ะ เพราะอย่างน้อยอะเวลาที่ช้อปปิ้งอะจะได้ไม่แบบว่าใช้งบเกินหรือว่าบานปลายไงคะ
ดีมากครับเพราะสุดท้ายแล้วเนี่ยเราก็อยากให้ทุกคนเป็นสายเปย์ที่มีสติจะได้มีเงินในกระเป๋าตังค์มากขึ้น
เอาล่ะ ใครที่ฟังแล้วรู้สึกเหมือนว่ากระเป๋าตังค์ของตัวเองอะปลอดภัยขึ้นอีกนิดนึงยกมือขึ้น
ถ้าทุกคนชอบทริคเด็กๆแบบนี้หรือมีคำถามเกี่ยวกับการเงินเนี่ย
จะเป็นเกมสนุกๆ ภารกิจมันๆ หรือทริคเด็ดๆ ที่สอดแทรกความรู้การเงินเรื่องอะไร
สามารถติดตามได้ในรายการ Money Mindset ใช้เป็นเห็นเงินสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย กระเป๋าตังค์ของพี่เนี่ยปลอดภัยปลอดภัยค่ะบอกเลย